สวัสดีค่ะ เรียนอาจารย์ที่เคารพ และก็สวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกคนนะคะ ดิฉันนางสาว Phatcharee Lapho นะคะ นักศึกษาโปรแกรมการศึกษาปฐมวัยนะคะ รุ่น 33 หมู่ 2 นะคะ วันนี้จะมาแนะนำแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือนะคะ ดิฉันใช้โทรศัพท์มือถือของซัมซุงนะคะแอปพลิเคชันในโทรศัพท์นะคะ ที่มากับโทรศัพท์เองก็มีเยอะนะคะ และแอปที่ฉันโหลดมาก็เยอะเหมือนกันนะคะ วันนี้นะคะดิฉันจะมาแนะนำเป็นแอป Google แปลภาษานะคะ Google แปลภาษาเราจะมาใช้ในการศึกษาได้อย่างไรนะคะ ดิฉันใช้ในการศึกษาก็คือนะคะ ใช้ในการแปลคำศัพท์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำศัพท์ที่เราใช้สอนเด็กนะคะ ศัพท์บางคำเราก็ไม่รู้นะคะ เราก็เอามาแปลใน Google แปลภาษานะคะ หน้าตาของแอปนะคะ แอปแปลภาษานะคะ ดิฉันโหลดมาจาก Play Store นะคะ เอามาติดตั้งในโทรศัพท์นะคะ นี่แปลภาษานะคะ เวลาใช้นะคะ กดเข้าไปที่แอปเลยค่ะ เราสามารถแปลได้มากมายหลายภาษานะคะ ไม่ใช่แค่ภาษาอังกฤษอย่างเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเยอรมันฝรั่งเศสนะคะ หรือว่าภาษาอื่นก็แปลได้นะคะ ฟังก์ชันการใช้งานนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ภาษาไทยอังกฤษ แสดงว่าเราจะแปลภาษาไทยเป็นอังกฤษ แต่ถ้าเราจะแปลอังกฤษเป็นไทย เราก็สลับที่นะคะ ส่วนคนที่ไม่ถนัดในการใช้พิมพ์ภาษาอังกฤษนะคะ แนะนำให้ใช้เป็นภาษาไทยอังกฤษนะคะ การใช้งานแตะเข้าไปตรงนี้ค่ะ มันจะขึ้นบอกเลยว่าเราต้องพิมพ์ภาษาอะไรลงไปนะคะ นี่คือภาษาไทย เราก็พิมพ์ภาษาไทยลงไป เราจะแปลคำว่าอะไรนะคะ สมมุติว่าเราจะแปลคำว่าอะไรดี เอาชื่อผลไม้ มะยม ก็พิมพ์คำว่ามะยม สมมุติ ภาษาไทยตรงนี้มันก็จะแปลเป็นภาษาอังกฤษตรงนี้นะคะ Star Gooseberry นะคะ แปลว่ามะยมนะคะ ดิฉันก็ขอแนะนำแอปพลิเคชันแปลภาษาเพียงเท่านี้นะคะ ส่วนใครสนใจนะคะ อยากมีไว้ในโทรศัพท์มือถือของท่านนะคะ ก็ไปโหลดได้จาก Play Store นะคะ โหลดฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ ขอบคุณค่ะ